สาธิตการตั้งค่าช็อตเครื่องชงกาแฟ expobar นะครับ ให้เรามากดที่ตัวใบพัดนะครับ ปุ่มนี้ ให้ขึ้นคำว่า setting นะครับ จากนั้นเรามากดปุ่มตรงตัวที่เราจะตั้งค่าช็อตไว้นะครับ กดไว้หนึ่งครั้ง เมื่อได้น้ำตามที่เราต้องการนะครับ ให้กดหยุด พอกดหยุดเสร็จแล้วเราก็มาเปิดตัวนี้ครับ กดตัวนี้ไว้ เรียบร้อยครับ ปุ่มต่อไปครับ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ กดแช่ไว้ จากนั้นเรามากดปุ่มตัวที่เราจะตั้งค่า เมื่อได้น้ำที่เราต้องการเราก็กดหยุด ให้เข้าสู่โหมดปกตินะครับ ในการกดแช่หน่อยนะครับ โอเคครับ นี่ก็เรียบร้อย ปุ่มอื่นก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ทำไปจนครบปุ่มนะครับ